กลางดึกสงัด ยามที่ผู้คนหลับใหล วัดเก่าแก่กลับไม่เคยหลับไปกับพวกเขา ทองสุนัขไทยหลังอานดูซอมซ่อคือเจ้าถิ่นที่นี่ มันดูเหมือนหมาวัดทั่วไปที่นอนขี้เกียจไปวันๆ แต่เมื่อเงาร้ายคืบคลาน หวังแปดเปื้อนโบราณวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป ทันใดนั้น ดวงตาสีดำทมิฬของมันก็เรืองแสงเป็นสีทองอร่ามราวต้องมนต์ มันลุกขึ้นยืน ตัวตรง สง่างาม ไม่ใช่แค่หมาวัด แต่เป็นผู้พิทักษ์ที่ถูกเลือก ทองคำรามต่ำๆ คาถาโบราณที่สืบทอดมานับพันปีถูกปลุกขึ้น พลังงานลึกลับแผ่ซ่านออกไป ชักนำสายลมแห่งเวทมนต์ไทยอันเก่าแก่ เข้าปะทะกับวิญญาณชั่วร้ายที่มองไม่เห็น เสียงกรีดร้องไร้รูปดังระงม ก่อนจะสลายไปในอากาศ ธาตุทั้งสี่โอบอุ้มวัดให้พ้นภัย ทองยืนเฝ้าเจดีย์โบราณด้วยความมุ่งมั่น ดวงตาเรืองรองปกป้องทุกค่ำคืน เมื่อแสงแรกของวันมาถึง ทองกลับไปนอนเลียอุ้งเท้าอย่างเฉยเมย ไม่มีใครร่วงรู้ความลับอันยิ่งใหญ่ของหมาวัดธรรมดาตัวนี้ ว่ามันคือผู้พิทักษ์วิญญาณแห่งชาติที่ซ่อนเร้นมานานแสนนาน